ครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Agent The North นะครับผม วันนี้ผมมีที่ดินดีๆนะครับมานำเสนอท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับเป็นที่ดินราคาถูกเลยทีเดียวนะครับผมเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนะครับผม ที่ดินเนี่ยก็จะเป็นที่นานะครับที่นาก็สามารถสร้างบ้านได้นะครับสามารถสร้างบ้าน อย่างวันนี้ได้เพราะว่าติดชุมชนนะครับชุมชนวันนี้ป้าท่านผู้ชมมา อยู่ที่ จังหวัดน่านอีกเช่นเคยนะครับจังหวัดน่านอีกเช่นเคยนะครับผม เป็น พิกัดที่ดินนี่ก็จะอยู่บ้านม่วงใหม่ตำบล นาปังอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านนะครับผม ตีนี่ก็อยู่ด้านข้างนี่เลยนะครับผม ตีดินนี่2 ไร่นะครับ2 ไร่ 1 งานนะครับผม2 ไร่ 1 งานนะครับ ครับเป็นบริเวณตีดินนี่เลยนะครับด้านข้างนี่ครับผม ตีก็จะจนสู้เป็นโดน ตรงโน้นเลยนะครับแล้วก็จักยาวมาตรงนี้เลยนะครับผม หน้านี่ก็จะกว้างติดถนนเลยนะครับติดถนนลาดยางในหมู่บ้านเลยนะครับ ไฟฟ้าน้ำประปา เข้าถึงหมดเลยนะครับผม ไฟฟ้าน้ำประปาเข้าถึงหมดเลยนะครับ แต่ต้องได้ผมตีอยู่นะครับผมตีดินอยู่นะครับ ผมตีดินอยู่ นะครับ ตีดินกะถ้าจะผมแต่กะ น่าจะเป็นแป้งนี่ครับแป้งนี่จะได้ถมดิน เยอะพอสมควรนะครับผมแต่ตีดิน ด้านบนเนี่ยด้าน2-3แป้งเนี่ยน่าจะไปเยอะละเพราะว่า ตีดินมันไข่สูงละครับไข่ ดูจากระดับสายตาก็คือมันเปียงถนนละนะครับเนาะตรงเนี้ยครับแต่มันจะลุบ ไหลนี่น้อยนะครับผม นะครับ2 ไร่นะครับ2 ไร่ 2 งานนะครับ2 ไร่ 2 งาน ประมาณ20 ตารางวานะครับผม ที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนะครับด้านบนเนี่ยก็จะมี เปลี่ยนบ้านอยู่นะครับผมเปลี่ยนบ้านก็คือเจ้าของที่นะครับเป็นตัดแบ่งขายนะครับขายนี่นะครับ อยู่ที่ราคาไร่ละ 400,000 บาทนะครับผม2 ไร่กับประมาณ 800,000 นะครับผม2 ไร่กว่านะครับเป็นขายอยู่ที่ 800,000 บาทถ้วนนะครับ หน้าถนนนี่ติดถนนนี่หน้ากว้างประมาณ25 เมตรนะครับผม25 เมตรนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นบริเวณรอบๆนะครับถ้าปลูกบ้านนะครับบริเวณนี้ก็จะหัน ทุ่งนานะครับทุ่งนา นะครับ นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับที่ชุมชนนะครับที่ชุมชนนะครับ นะครับเป็นบริเวณพื้นที่ ที่ดินนะครับผม สถานที่ใกล้เคียงจากจุดๆนี้นะครับเนาะจากที่ดินนี้เนาะ ในเมืองน่านก็เพียง 11 กิโลเมตรต่ออันนะครับใกล้ขนาดเลยนะครับ วิ่งไป จังหวัดน่านนะครับ วัดภูมินทร์นี่ก็ประมาณ11 กิโลเมตรนะครับ วัดพระธาตุแจแห้งเนาะ วัดพระธาตุแจแห้งนี่วัดพระธาตุ ประจำปีเกิดของไทยหลายๆคนนะครับ ประจำปีเกิด ปีนักษัตรกระต่ายนะครับกระต่ายนะครับ ควรมาไหว้ที่วัดพระธาตุแจแห้งนะครับผมกะห่างเพียงวัดพระธาตุแจแห้งกับเพียง 10 กิโลเมตรต่ออันนะครับเนาะ ไกลหมดเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำบ่ท่วมนะครับน้ำบ่ท่วมนะครับผม เดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เห็นภาพมุมสูงนะครับผมว่าลักษณะแปลงมันจะเป็นจะได้เนาะครับเนาะที่ผมเอาขึ้นด้านบนนี่นะครับ ท่านผู้ชมจะได้เห็นนะครับ ด้านหลังนี่ก็จะ ไป ด้านหลังพูดก็จะมีชุมชนนะครับผมชุมชนเดี๋ยวผมจะหายออกไปนะครับ ไฟฟ้าเนาะไฟฟ้าเข้าถึงหมดนะครับน้ำประปานะครับน้ำประปาก็พร้อมนะครับ แปลงบ้านได้เลยนะครับ ในราคานี่ก็สามารถต่อรองกันได้เห็นนะครับผม มาอู้มาจ๋ากันได้นะครับ ราคานี่นะ ไม่ใช่ว่าราคาตายตัวนะครับผม นะครับนี่ครับ ถมดินกับเสี่ยงบอกกี่บาทนะครับผม สำหรับท่านผู้ชมท่านใดเนาะ ต้องการที่ดินจังหวัดน่านนะครับ แปลงนี่นี่บ่ขี้ริ้วขี้เลเลยนะครับ เป็นแปลงตีฮุก ราคาต่อไร่กับ400,000 บาทนะครับเนาะ ทั้งหมด2ไร่กว่าเนาะ2ไร่กว่ากับ800,000นะครับ ราคานี่สามารถต่อรองกันได้เห็นนะครับ ครับ และอีกครั้งยัง เจ้าของตีเปิ้นเนาะครับเนาะ จะให้ล้างวัดใหม่นะครับล้างวัดใหม่ ล้างวัดใหม่แล้วก็จะ น่าจะได้ พื้นที่เพิ่มมาเห็นนะครับ พื้นที่งอกมาเห็นนะครับผม พื้นที่งอกมาเห็น ครับ คุ้มครับสำหรับแปลงนี้นะ ครับ นี่ก็จะเป็นนะครับ นี่เป็นตีนาเป็นปลูกเป็นว่านอยู่นะครับเป็นว่านเข้าว่านอย่างอยู่นะครับ ลักษณะตีดินนะครับผม หากผู้ชมท่านใดสนใจก็สามารถนัดดูนัดชมได้นะครับ เบอร์โทร 099-663-8088 ID เล็ก ID ไลน์กับ EKKPONG2529 นะครับ ครับ ครับนี่ก็จะหันว่า เจ้าบ้านสัญจรไปนะครับ ไปตั้งไหนผมก็จะมี บ้านของเจ้าบ้านเห็นนะครับผม สะดวกสบายนะครับผมบ่ติดหมู่บ้านจนเกินไปนะครับผมนี่นะครับ บรรยากาศส่วนตัวนะครับ และที่สำคัญน้ำบ่ท่วมนะครับน้ำบ่ท่วม 100% เลยนะครับสำหรับบริเวณพื้นที่นี้นะครับ ราคาถูกนะครับผมวันนี้ป้าท่านผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดน่านอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มาแอวบ้านปิกจังหวัดน่านนะครับผม ก็เลย มีติดดินดีๆมานำเสนอท่านผู้ชมนะครับผม เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนะครับโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนเลยนะครับโฉนดบ่ได้ติดอะไรอย่างนะครับ นะครับ เนี่ยครับฝั่งนี้นะครับที่จะขายเนี่ยครับนะครับหน้ากว้างเลยทีเดียวนะผ้าห่มดิน ไปเอียครับเหมาะเลยนะ นะครับ ก้าห่มดินกับ บ่อแป้งนะครับแถวนี้นะครับผมต่อดำกับประมาณ200 กว่าบาทนะครับ แต่แป้งนี่นะครับแป้งนี่ก็จะต่ำน้อยนะครับผมแต่แป้งด้านหลังปุ่นก็จะสูงนะครับผมก็ได้ห่มไปเยอะนะครับผม ได้ห่มไปเยอะ นะครับมันก็จะเป็นบรรยากาศนะครับผม ด้านหน้านี่ก็จะได้วิวภูเขานะครับภูเขา วิวท้องทุ่งนานะครับเปิดกำลังเนี่ย ยงหน้านากันนะครับ นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ดินนะครับ หน้านี่เป็นหน้าฝนนะครับหน้าทำนานะครับ2 ไร่กว่า 800,000 บาทนะครับ ราคานี่ ถูกสุดๆละนะครับมาอู้มาคุยมาจากันได้นะครับผม อย่างราคาต่อรองกันได้เห็นนะครับ เหมาะเลยนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับ กับผมเอกนะครับ มันเป็น ที่ดินที่บ่ไกลบ่ไกลจังหวัดน่านนะครับผม ห่างจากจังหวัดน่านก็ เพียง11 กิโลเมตรนะครับคร่าวๆนะ คร่าวๆ11 กิโลเมตรต่ออันนะครับ ครับ และเป็นตีใกล้ชุมชนด้วยนะครับผมเข้าออกง่ายสบายนะครับ ถนนกระลาดยางนะครับที่ถนนลาดยางไปนะครับ ไฟฟ้าน้ำประปาเข้าถึงหมดนะครับ ถือว่าฮุกนะครับ2 ไร่กว่านี่ อยู่ที่ 800,000 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม ไปดู ตังออกนะครับ ออกหมู่บ้านนะครับผม ว่าเป็นจะได้นะครับผม ครับผมจะพาท่านผู้ชมไปดู บริเวณรอบๆนะครับภายในหมู่บ้านเนาะ ครับออกจากตีดินไป ว่าเป็นจะได้ห้องนะครับออกจากตีดินมาก็จะตามถนนลาดยางมาเลยนะครับผมตามถนนลาดยางมาเลยซ้ายขวานี่ก็จะเป็น ที่ชุมชนนะครับหมู่บ้านชุมชน เป็นบ้านเจ้าบ้านหมดเลยนะครับผมซ้ายขวาอย่างนี้นะครับผม ไปกะติดๆกันเลยนะครับ ชุมชนนะครับ เป็นบ้านแล้วก็ออกไปก็จะมี ร้านขายของชำนะครับร้านขายของชำก็ใกล้ๆนี่นะครับผม ที่หาคบหากินนะครับเนาะร้านสะดวกซื้อก็ใกล้นี่นะครับผมสะดวกสบายนะครับผม นะครับ อันนี้ก็จะมาชุมชนติดชุมชนละนะครับผมหมู่บ้านติดหมู่บ้านนะครับ บ่ไกลเลยนะครับผมบริเวณ สิ่งแวดล้อมยามนี้นะครับผมบ่เปรี้ยวแต่อย่างใดนะครับผมขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับที่ดิน บ้านม่วงใหม่ตำบล นาปังอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านนะครับใกล้ตัวเมืองน่านเพียง 11 กิโลเมตรแต่ว่าขายราคาถูกนะครับ 800,000 บาทยกแปลงนะครับ 2 ไร่กว่านะครับ2 ไร่กว่ายกแปลงนะครับผม หาที่ไหนมาได้ทำละเนาะ ครับ มาซื้อเก็งกำไรก็ได้นะครับ จะซื้อไว้ปลูกบ้านยามเกษียณก็ได้นะ ขอแนะนำเลยนะครับนี่ก็จะออกตัง ถนนลักนะครับตังถนนลักหมู่บ้านละนะครับเนาะ วันนี้ก็ขอจากลาผู้ชมเพียงเต้าอี้ก่อนปะกันใหม่คลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ